สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำการ คะนะครับคะพระแล้วก็ติดเลขนะครับผม วันนี้เรามาพบกับพระปิดตาจินดามณีนะครับดวงเศรษฐีเหนือดวงนะครับ131 ปีชาตกาลหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับ รายการนี้นะครับ เป็นรายการนำฤกษ์นะ รายการที่2นะครับเป็นรายการที่2นะ ไม่ได้ลุ้นเนื้อนะครับ รายการที่2คือเป็นเนื้อเดียวกันหมด นะ นี่เนื้ออะไรบ้างนะครับ เนื้อผงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าปลุกเสก ช่วงปี 67 มาแล้วนะครับ4วาระนะครับแล้วก็มาปลุกเสกที่ วัดหลวงปู่หมุนนะครับเมื่อวันที่9นะครับวันที่9วันที่10วันที่11นะครับ3วันเลย นะ ก็เป็น งานครบรอบนะฮะ131นะครับ131ปีชาตกาลหลวงปู่หมุนนะ รุ่นนี้นะครับ วาระนะฮะ ที่ปลุกเสกเมื่อปี67นะครับปลุกก็4วาระด้วยกัน นะครับวาระแรกก็ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลา นะครับวาระ2นะครับที่ประเทศลาวนะครับปลุกเสกที่ประเทศลาว นะพระเกจิ109พระเกจิด้วยกัน นะครับแล้วก็วาระที่3นะครับที่วัดพระธาตุพนมนะครับเมื่อวันที่8เดือน8 2567นะก็มีพระเกจิมาร่วมปลุกเสก88รูปด้วยกัน นะครับ วาระที่4ก็ ที่วัดพระธาตุพนมเหมือนกัน นะครับ แล้วก็วาระสุดท้ายนะก็เป็นวาระที่5นะครับก็ปลุกเสกแต่วันที่9นะครับ9 10 11 มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง นะอ่ะเดี๋ยวมาดูวันนี้นะครับเป็นรายการ ที่2นำฤกษ์นะฮะ ตะกรุดทองคำนะครับฝังผงหลวงปู่หมุนทันยุคทุกองค์นะครับนี่เห็นไหมมวลสารนะครับที่เป็นพระสมเด็จพระปิดตานะครับ จะนำมาฝังแบบนี้นะครับนี่คือภาพต้นแบบนะครับ นี่เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ผมก็จะติดเลขให้เหมือนเดิมนะ แต่สำหรับกล่องที่ไม่ติดเลขแสดงว่ากล่องนั้นผมเบิกให้เพิ่มเติมนะครับเบิกให้ พี่ๆที่สนใจนะครับตอนหลังนะฮะที่ ผมเปิดจองแล้วหมดแล้วนะครับแล้วก็มี PFC น่าสนใจนะครับแล้วผมก็ได้ราคาบวกมานะครับหลังๆก็จะได้ราคาบวกนะครับก็มีการปรับราคาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตามความเหมาะสมนะครับผมไม่เข้าเนื้อผมก็ เปิดให้นะครับเปิดแบ่งให้ นะแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็ องค์หนึ่งก็พันกว่าแล้วนะครับ นี่นะครับ องค์หนึ่งก็พันกว่าแล้ว เป็นเนื้อไม้บันไดกุฏิหลวงปู่หมุนไม้ขนุนไม้พยุงนะครับไม้สักนะครับไม้ราชากายู นะไม้มณีโคตรนะฮะแล้วก็อะไรเนี่ย ไม้มะขามแบงค์เสกเสาห้าหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงโอ้โหเยอะนะว่านภูเขาควายนะครับ กาฝาก เท่า วันเถาวันนะเถาวันใช่ไหมกาฝากเถาวันนะ มงคล300กว่าชนิดนะครับยาวาสนาจินดามณีนะโอ้โหเยอะนะ นี่เห็นกันไหม ผมไม่ค่อยเห็นเลย มวลสารยอดเศรษฐีจีวรหลวงปู่หมุนและก็หลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ด้านหลังก็จะมี2ยันนะครับ ยันด้านบนจะเป็นยันหลวงปู่หมุนนะครับยันดวงเศรษฐีด้านล่างก็จะเป็นยัน เหนือดวงนะครับ ให้อยู่ในองค์เดียวกันนะครับแล้วก็ฝัง องค์พระ ที่ทันหลวงปู่หมุนนะครับทันยุคหลวงปู่หมุน ก็ถือว่า ท่านใดที่จองทันก็ยินดีด้วยนะครับ นี่ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ นี่เป็น หน้าหลวงปู่หมุนเลยนะเนี่ย นะครับ นี่ มา เดี๋ยวผมทำการ คะกันเล็ก คะสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ติดหมายเลขนะฮะเพราะว่า เขาคะมาแล้วนะครับเขาคะจากที่วัดมาแล้ว นี่เดี๋ยวจะมีเปิดด้วยนะครับ PFC ฝากเปิดเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้ ลุ้นอะไรนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมติดหมายเลขนะครับเหลือเท่าไหนก็ เท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าผมก็ส่งให้พี่ๆ บางส่วนแล้วนะครับบางท่านแบบ ไม่ได้เลือกเลขไม่ได้สนใจเลขนะครับเพราะว่าเป็น เนื้อเดียวกันทั้งหมดนะไม่ได้ลุ้นเนื้อพิเศษอะไรนะครับคือเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแต่จะ ลุ้น เลขนะครับเขาจะรันเลขเดี๋ยวก็ มาดูกันนะครับหลังจากผมแปะเบอร์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เหลือ55องค์นะฮะเหลือ55องค์ ทั้งหมดที่ผมเอามานะครับรายการนี้ผมเอามา65องค์นะครับก็ส่งไปแล้วบางส่วนนะครับที่ส่งไปแล้วผมไม่ได้ติดเบอร์นะครับผมหยิบให้ไปเลย นะครับผมหยิบสุ่มๆให้ไปเลยนะครับเพราะว่ามีของPFC นะครับอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับอยู่สหรัฐอเมริกานะครับก็ มาบูชาไป4องค์นะครับ บูชาไป4องค์ ทีแรกเขาก็ว่าเขาก็บอกว่ามีเท่าไหร่ก็เอาหมดนะครับก็ ให้ได้ไม่หมดนะครับอยากจะแบบ กระจายนะครับอยากจะกระจายให้พี่ๆได้ บูชากัน ทั่ว นะครับ อยากให้ได้กันนะครับไม่งั้น ถ้าส่งไปที่เดียวจบเลยนะครับ PFC ที่อยู่ไทยอด นะครับแล้วก็สร้างน้อยด้วยนะครับผมก็เห็นใจ นะครับสร้างเพียงแค่399องค์เท่านั้นเองนะครับแล้วตอนนี้ที่เขาขายกันก็อยู่ประมาณ พันขึ้นนะครับ 1,200 1,300แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ฐานลูกค้าใครฐานลูกค้ามันนะเนาะ แต่ผมก็เปิดแบ่งนะครับไม่ถึงพัน นะครับ ที่มีอยู่ก็มีมาเพิ่มเติมประมาณ 2-3 องค์นะครับหากท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับส่วนลังลุ้นนะครับยังมาไม่ถึงผมนะครับเนื่องจากผิดพลาดการจัดส่งของทางผู้สร้างนะครับผมส่งตกหล่นนะครับตกหล่นก็เลยได้รายการนี้มาก่อน นะครับแต่คาดว่าน่าจะ ลังลุ้นนะครับคาดการว่าน่าจะได้จัดส่งวันพุธนะครับ วันพุธที่จะถึงนะครับ 19นะครับวันที่19น่าจะได้จัดส่งชัวร์ๆเลยนะครับทั้งหมด นะครับอดใจรออีกนิดนึงนะครับบอกเลยว่า คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะคุ้มค่ากับการรอคอย นะมา เดี๋ยวจะ เช็คนะครับ ว่าพี่ท่านไหนนะให้แกะเลี่ยมกรอบหรือให้แกะรีวิว นะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ที่แกะนะครับที่แกะได้ มีไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีนะครับแต่เป็นของพี่ FC อยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะครับของพี่ FC ท่านนี้น่ารักมากนะครับ อยู่ต่างประเทศนะอ้ายพาเพลินแกะได้เลยจะแกะกี่รุ่นก็แล้วแต่อ้ายพาเพลินนะ มาเดี๋ยวจัดให้นะครับผมขอแกะ2องค์แล้วกันนะครับ PFC ที่อยู่ต่างประเทศนะเดี๋ยวให้ชมนะครับ พี่เขาปิดกับผมไว้5องค์นะครับ5องค์มี1มี2 25 49แล้วก็50ผมขอเปิด เลขหัวแล้วก็เลขปิดแล้วกันนะ เปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายนะ นี่อ่ะเบอร์1แล้วก็50นะครับตอนแรกอ่ะผมมีแค่50นะ แล้วก็เอามาเพิ่มเติมอีกราคาบวกอีก15องค์นะครับ ตอนแรกก็มีแค่50ไม่พอนะ50องค์ก็ไม่พอ นะ โหเสียดายนะครับถ้าลูกนี้ก็น่าจะมาสัก100กว่านะครับเพราะว่า เป็นรายการที่สร้างน้อยนะครับ มา เดี๋ยวมาเปิดกันนะครับเบอร์1นะครับขออนุญาตนะครับผมแต่พี่เขาอนุญาตแล้วล่ะนะครับ หลังรุ่นก็ เดี๋ยวจะเปิดนะครับจะเปิดสัก5องค์นะครับเหมือนพี่เขาจะปิดกับผมไว้10องค์มาเดี๋ยวมาดูความสวยงามและงดงามกันนะครับ อันนี้เป็นเพียงของพี่ FC ต่างประเทศนะครับอยู่ต่างประเทศ มาครับ ลุ้นเข้าให้ครับผมโอ้โหนี่ โอ้โหนี่ครับ ตะกรุดทองคำแท้นะครับ เป็นตะกรุดทองคำแท้นะครับแล้วก็นี่มีจีวรด้วยนะครับ แล้วก็ฝังพระผงเห็นไหม นี่ด้านหลังนะครับ อ่ะเลขครับผม นำฤกษ์60ครับผม ได้นำฤกษ์60ไปครับ นี่นะครับ โอ้โหยังสวยครับผม นี่นะครับ อ่ะ ผ่านไป1องค์ครับผม70นะ มาต่อไปหมายเลข50นะครับหมายเลข50มา แกะ2องค์นะครับขออนุญาตแกะ2องค์นะครับ อีก3องค์เดี๋ยวให้พี่เขาไปแกะลุ้นเอา มาครับผม องค์นี้นะครับ ป๊าบเข้าให้ครับผม นี่ โอ้ยอย่างสวยครับ รายการนำฤกษ์นะครับมวลสารแน่นๆนะครับ นี่นะครับ เลขครับผม212ครับผมโอ้โหเลขหามเงินหามทองนะครับ นี่ ด้านบนเป็นยันหลวงปู่หมุนนะครับด้านล่างเป็นยันหลวงปู่มหาศิลานะครับ ทางกลางนะครับจะเป็นพระผงนะครับที่บดนะ ที่ตำนะครับ พีมวลสารมานะแล้วก็มาฝังนะครับเป็นพระผงที่ทันยุคหลวงปู่หมุนนะครับ นี่ มวลสารก็จะ เข้มขังเลยนะดูแบบเข้มขังกันเลย ส่วนที่เหลือนะครับก็ เอาไปลุ้นกันนะ นี่นะครับ ราคาไม่ถึงพันนะ ราคาบูชาไม่ถึงพัน เก็บได้นะครับ แต่ตอนนี้นะที่กลุ่มคือเขาปล่อยกันก็ พันกว่าไปแล้วนะครับ นี่พออีกอย่างคือ ทองคำก็ขึ้นด้วยนะครับณปัจจุบัน โอเคครับผมส่วนลังลุ้นนะครับเดี๋ยวรออีกวัน2วันนี้นะครับเดี๋ยว เคลียร์ให้นะครับภายในวันที่19นะครับผมจะ จัดส่งให้ครบทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดรุ่นใหม่แล้วก็ EP ใหม่ๆนะครับจะเป็นรุ่นอะไรติดตามกันไว้นะครับช่องอ้ายพาเพลินสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ